ได้แล้วนะคะไก่ย่างเรา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนอยู่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ ทุกคนก็คือสวนใหญ่นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นหอมกันนะคะอ๋อไม่ใช่ต้นหอมสิหัวหอม หัวหอมแขกนะคะ ทุกคนแล้วก็ภัตตาคารบ้านสวนวันนี้ของเราก็จะเป็นอาหารแบบบ้านๆก็คือไก่ย่างแล้วก็ส้มตำนะคะ แต่ว่าจะใช้เครื่องปรุงญี่ปุ่นมาประยุกต์ด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บผักที่สวนกัน แล้วก็มาดูกันว่าการปลูกหอมแขกเป็นยังไงกันนะคะ ไปกันค่ะทุกคน น่องติดสะโพกนะคะ ตูนทำการเลาะตรงด้านกระดูกเขาจะได้สุกง่ายๆนะคะ แล้วเราจะหมักด้วยซอสซุกิยากินะคะ ทุกคนไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะหมักด้วยซอสยากินิคุนะทุกคนแบบง่ายๆเลยหมักทิ้งไว้สักครู่นะคะ พริกขี้หนูเอาพริกใหญ่เลยดีกว่าห้าเม็ดพอเอาพริกเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้หลุดเหรอ โอ๊ยขาด แครอทน่ารักมากเลยแครอทเก็บรากไปอ้าวหลุดมาทั้งยวงเลยจ้ะ ว่าจะไม่ถอนหลุดมาเลย ยังเล็กอยู่เลย
ポテトの。
อิดอันนี้ อิดรสแล้วไม่นี่ ทุกคนเห็นอากาศแบบนี้นะ เห็นแดดแรงอย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่ร้อนเลยนะ เพราะว่าอากาศประมาณสิบกว่าองศาได้อะ แล้วโดนแดดแบบเนี้ยกำลังอุ่นๆ สบายๆ พวกตุนเลยมาก่อไฟกันข้างนอกนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านอีกหลังนึงคือไม่มี เอ่อ ไม่มีโอกาสที่จะได้ก่อไฟแบบนี้นะคะ เพราะบ้านหลังนั้นอยู่ในเมืองเนาะ ไม่สามารถก่อไฟแบบนี้ได้ ต้องอยู่แบบนี้ถึงจะก่อได้ ตูนอะไม่มีน้ำปลานะทุกคน ตูนจะใช้เมนซึยุแทนน้ำปลานะ ในการทำส้มตำ ส้มตำเราก็จะบ้านๆเลย เพราะไม่มีครก ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย <laughs> เพราะไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามะละกอจะมีขายไงทุกคน ใช้มือก็แล้วกันเนาะ อันนี้ไก่เราใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำส้มตำที่เราเตรียม อันนี้แครอทกับมะละกอ มะละกอเจ้านี้ขมนิดนึง สู้คุณลุงแถวบ้านตุนไม่ได้เลยนะ ตุนไม่มีกระเทียมตุนก็จะใส่แค่พริกนะคะ พริกแบบบ้านๆเลยนะทุกคนก็ใส่น้ำตาลอ้อย แล้วก็อันนี้เป็นเมนซึยุนะ ไม่มีน้ำปลา ก็ใช้เมนซึยุแทนอะไรที่เราหาแทนกันได้ก็แทนแทนไปนะทุกคน เครื่องปรุงมันไม่ไม่ครบจริงๆเลมอนจะใส่เปลือกไปด้วยเลยนี่แล้วก็ถั่วลิสงไทยแบบง่ายๆของเราได้แล้วนะคะไก่ย่างเราโอ้โอ้โอ้น่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก
อุ้ย
น่าสงสารยังไม่ทันได้กินเลยหงายหลัง ดินมันชื้น บอกให้มานั่งตรงนี้ก็ไม่ยอม ไก่ย่าง ร้อนอ่ะ อืมหนังอร่อยมาก ผักชี อืมหอมมาก อืมผักชีกรอบมากเลย เอาเอาผักชีไหม
ナマスみたい。
อืม น้ำมัน
You cook yes.
อืม
ใช่ไหม
อืม It tastes like
อร่อย
อร่อยใช่ไหมชิคเก้น
อืม
อืม ครับเออ สนุก
อุ้ยกินได้เหรอ
เหมือนมาพักผ่อนเลย Just where's uh black part Lemon
เซฟตี้เลมอน
อืม อืม เลมอน เดี๋ยวเราจะมาลงหอมแขกกันนะคะ หอมแขกตูนซื้อมาเป็นต้นกล้านะคะทุกคน แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมา มาลงกัน แกะรูคุณพ่อบ้านไปตัดหญ้าบนภูเขานะคะ เวลาเราทำสวนอย่างเงี้ยเราจะแยกกันทำนะทุกคน เราไม่ค่อยได้ทำจุดเดียวกัน เพราะว่าเรามีหลายที่ที่เราต้องเคลียร์นะคะ เวลาเราจำกัดในการมาสวน เดี๋ยวเราจะเด็ดตรงหัวเขาออกนะคะ ไม่ใช่ตัดหัวสิ ตัดปลายเขาออกนิดนึงนะ แล้วเราก็หยอดต้นละหลุม แล้วก็จับกดแบบนี้เลย แล้วก็กดเขาให้แน่น ใช้นิ้วโป้งกด ต้นเขาเล็กมากเลย อย่างนี้นะคะ กดลงไป แล้วก็ใช้ดินกลบ ไม่ต้องลึกมากนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ตุนก็ลงต้นกล้าหอมแขกร้อยต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ลงได้ประมาณแปลงครึ่งนะคะ โอเค วันนี้ตุนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ หวังว่าจะชอบวิดีโอตุนกันนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ